มองกล้องไว้นะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับคนไข้นะคะทำเสร็จไปข้างเดียวนะคะ เพื่อนๆทางบ้านเห็นนะคะ ข้างนี้ทำแล้ว คนไข้มองกล้องไว้เลยนะคะ ข้างนี้คือข้างที่เราทำแล้วนะคะ จะเห็นว่าข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ทำนะคะ โหนกแก้มจะยังสูงอยู่นะคะ แล้วก็ หน้าค่อนข้างตก ในเคสนี้จะเป็นเคสแก้อธิบายให้เพื่อนๆทางบ้านฟังหน่อย
ครับสำหรับการที่มาปรับรูปหน้าวันนี้ที่อทิตาคลินิกนะครับก็คือไปร้อยไหมจากที่อื่นมาครับแล้วรู้สึกว่ามันกองไว้ที่ตรงโหนกครับทำให้เราดูโหนกสูงแล้วหน้าเราดูบานครับก็เลยได้ตัดสินใจดูรีวิวจาก YouTube แล้วก็ในอินเทอร์เน็ตมาก็รู้สึกว่ารีวิวทั้งหมดเนี่ยไปในทาง positive มากขึ้นก็เลยตัดสินใจได้มาที่อทิตาคลินิกครับแล้วพอได้มาปรึกษาคุณหมอนุ่นเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่า เขาแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากครับก็คือเข้ามาถึงไม่ต้องพูดอะไรเลยก็คือ <laughs> รู้เลยว่า
ต้องแก้อะไร
ต้องแก้อะไรก็คือรู้สึกว่าตรงกับที่เรากังวลพอดีเราก็เลยตัดสินใจทำเลยครับ
ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ทำไปแล้วหนึ่งข้าง ชอบไหมคะ
รู้สึกชอบครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นกังวลนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะรู้สึกตกลงไปเองใช่มันจะคลายลงไปเอง
ใช่เดี๋ยวมันหายไปเองถูกต้อง ในเคสนี้นะคะ จะดึงเวอร์ไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าปัญหาที่โหนกแก้มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีปัญหาหลักอีกจุดหนึ่งก็คือขมับมันตอบ หมอก็ดึงเนื้อนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าโยกเนื้อค่ะ เราจะโยกเนื้อจากบริเวณโหนกแก้มเพื่อมาเติมเต็มบริเวณขมับนะคะ จะเห็นว่าพอหลังจากทำเสร็จตาคนไข้ถูกยกแล้วก็ชี้เฉี่ยวขึ้นไปนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมดึงหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด โปรแกรมนี้เนี่ยเราจะดึงยกใบหน้าได้โดยที่คนไข้ไม่ต้องมีแผลเป็นเลยนะคะ แล้วก็สภาวะทั้งหมดเนี่ยจะค่อยๆเข้าที่แล้วก็สวยขึ้นภายใน 1-2 สัปดาห์เท่านั้น ซึ่งข้อดีตรงนี้มันดีกว่าการไปผ่าตัดดึงหน้า แล้วก็ดีกว่าการร้อยไหมทั่วๆไปนะคะ ซึ่งจุดเด่นตรงจุดนี้นะคะ ก็จะแก้ปัญหาให้กับคนไข้ที่มีปัญหาโหนกแก้มใหญ่ ขมับตอบ หรือว่าหน้าไม่เข้ารูป หน้าหย่อนคล้อยเยอะนะคะ ก็แนะนำโปรแกรมนี้ได้ หลังจากที่คนไข้ทำไปแล้วรู้สึกชอบไหมคะ
รู้สึกชอบครับแล้วก็รู้สึกตรงจุดมากครับ
แก้ตรงจุดเลยนะคะมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ
แก้ตรงจุดเลยครับ ใช่ครับ
เห็นไหมคะว่าโหนกเล็กลงนะคะ สังเกตว่าโหนกเล็กลง แล้วก็เนื้อที่อยู่ด้านหน้าแก้มอะค่ะ น้อยลงนะคะ แล้วก็ลดขนาดลงโดยที่คนไข้ไม่ต้องพักฟื้นเลย ไม่เจ็บด้วยใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บเลยครับ
เห็นไหมคะว่าหลังทำเสร็จคนไข้ไม่ต้องพักฟื้นนะคะ เพื่อนๆทางบ้านเห็นนะคะ ตาเนี่ยตายกเลยนะคะ แล้วก็หน้าข้างนี้นะคะ จะยังใหญ่อยู่ ให้ดูโหนกแก้มข้างนี้ชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ โหนกค่อนข้างใหญ่มากนะคะ พอหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ย โหนกเล็กลงในทันทีนะคะ แล้วก็เนื้อหน้าแก้มลดลงในทันทีนะคะ ใครที่ต้องการดูรีวิวเพิ่มเติมเนี่ย ไปติดตามได้บน YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใน YouTube
รีวิวเป็นพัน <laughs> เยอะจัดเลยนะคะ
<laughs> ดูดูว่างๆก็ดูดูเล่นไปเลยครับ คลายเครียดคลายเครียด
ดูคลายเครียดนะคะเห็นไหมคะว่าเนี่ยจุดนี้นะคะคือเนื้อส่วนเกินของคนไข้ข้างนี้คือทำเสร็จแล้วจะเห็นว่าตาคนไข้ยกขึ้นแล้วก็ใต้ตาค่ะใต้ตาเต็มขึ้นนะคะถ้าดูในกล้องจะเห็นชัดเดี๋ยวคนไข้ไปดูรีวิวตัวเองต่อในไลฟ์สด
ใช่ครับ
อันนี้คือแฟนคลับหมอเลยนะคะดูทุกวันตอนเช้าตื่นมาปุ๊บต้องดูเลย
ทุกวัน ตื่นมาต้องดู ต้องเสพติดวันอาทิตย์นะครับ
เนี่ย เดี๋ยวดูนะคะใต้ตาข้างนี้เต็มเลยนะคะเมื่อเทียบกับตาข้างนี้แล้วก็ที่เห็นตาคนไข้ดูตกๆนี่เป็นจากยาชาเฉยๆเพราะว่าเราเติมไปค่อนข้างเยอะ
เดี๋ยว
คนไข้คนไหนที่กลัวไม่ต้องกลัวเพราะว่าเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยครับ
ไม่เจ็บเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามคนไข้ตอนที่หน้าเริ่มเข้าที่นะคะเดี๋ยวเราจะให้คนไข้ส่งรูปหล่อๆมาให้จากทางบ้านนะคะ วันนี้เพิ่งทำเสร็จคนไข้บอกว่าเตรียมตัวมานอนแล้วนะคะก็เลยไม่ได้แต่งตัวเซ็ตผมอะไรมาเลยนะคะเดี๋ยวพอหน้าเข้าที่เนี่ยจะเห็นว่าใบหน้าคนไข้เนี่ยเดี๋ยวจะเล็กลงไปอีกกระชับลงไปอีกแล้วก็ขาวใสขึ้นด้วยเพราะด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
เติมจะนอนแล้ว ใหม่น้ำ
ใช่เรามีฉีดไปหลายอย่างนะคะเรามีไหมน้ำด้วยนะคะเคสนี้ทำไหมน้ำไปด้วยนะคะเพื่อให้ผิวเนี่ยเต่งตึงแล้วก็กระชับขึ้นนะคะแล้วก็มีฉีดตัว
ที่หลายอย่าง
growth factor stem cell ของอทิตาด้วยนะคะก็คือของแถมแน่นนะคะแล้วก็มีฉีดสลายไขมันด้วยนะคะก็ทำหลายอย่าง
ใช่ครับ หลายอย่าง
<laughs> ไม่หล่อไม่ได้นะคะวันนี้นะคะต้องหล่อกลับบ้านแน่นอนใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ครับ
ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากครับ
เห็นไหมคะว่าหลังทำเสร็จไม่บวมแล้วก็ไม่ช้ำนะคะใครที่สนใจก็ปรึกษาได้จะเห็นว่าหน้าเบี้ยวนะคะเพราะทำแค่ข้างเดียวไม่ต้องกังวลนะคะทำแค่ข้างนี้ข้างเดียวนะคะอีกข้างหนึ่งคือหน้า original ต้นฉบับเราเก็บไว้ให้ดูด้วยก่อนแล้วก็หลังในหน้าเดียวกันแบบนี้กลับบ้านเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราลาเพื่อนๆทางบ้านแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีครับ